ในปี 2025 Honda ได้เปิดตัวรถกระบะที่ทุกคนรอคอยอย่าง Honda Civic กระบะ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์ของรถซีดานที่ได้รับความนิยมสูงสุดจาก Honda และความสามารถในการขนของที่เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน รถคันนี้มีดีไซน์ที่ทันสมัยและการใช้งานที่หลากหลาย เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีความสะดวกสบายในการขับขี่และความสามารถในการบรรทุกของไปพร้อมกัน โดยในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจใน Honda Civic กระบะ 2025 นี้บ้าง ในด้านดีไซน์ Honda Civic กระบะ 2025 มาพร้อมกับหน้าตาที่ดูคล้ายกับ Civic ซีดานรุ่นล่าสุด แต่ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับรูปแบบของรถกระบะมากขึ้น เช่นการออกแบบกระจังหน้าและไฟหน้าใหม่ที่ดูคมชัดและสปอร์ตมากขึ้น พร้อมทั้งรูปทรงที่ทันสมัยและดูมีความแข็งแกร่ง เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ส่วนท้ายของรถมีพื้นที่บรรทุกที่กว้างขวางและสามารถบรรทุกของได้มาก ซึ่งทำให้มันเป็นรถกระบะที่สามารถตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี ในเรื่องของสเปคและเครื่องยนต์ Honda Civic กระบะ 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพหลากหลายให้เลือก โดยเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการประหยัดน้ำมันอย่างดีเยี่ยม หรือจะเลือกเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.6 ลิตรที่มีแรงบิดสูงเหมาะสำหรับการขับขี่ในเส้นทางที่ต้องการพละกำลังมากขึ้น เครื่องยนต์ทั้งสองแบบนี้ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ช่วยให้การขับขี่มีความลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ความปลอดภัยของ Honda Civic กระบะ 2025 ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญ รถคันนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมการทรงตัวในขณะขับขี่ และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ช่วยในการขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบช่วยจอด ซึ่งช่วยให้การขับขี่และการจอดรถสะดวกมากยิ่งขึ้น ห้องโดยสารของ Honda Civic กระบะ 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและการใช้งานที่หลากหลาย เบาะนั่งมีความนุ่มสบายและสามารถปรับได้หลายระดับตามความต้องการของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พื้นที่ภายในกว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการเดินทางในเมือง โดยที่ยังคงความทันสมัยและฟังก์ชันต่างๆที่ครบครันรวมไปถึงหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ผ่านระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสารบันเทิงในรถได้รับการอัปเกรดเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินไปกับการเดินทางได้มากยิ่งขึ้น ระบบเสียงที่มีคุณภาพสูงและการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆทำให้การขับขี่ในทุกๆวันเป็นประสบการณ์ที่ดี สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งสไตล์และความสามารถในการใช้งาน Honda Civic กระบะ 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะมันไม่เพียงแต่มีดีไซน์ที่ดูดีและการขับขี่ที่สะดวกสบาย แต่ยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยและความสามารถในการบรรทุกของที่ยอดเยี่ยม หากคุณชอบการรีวิวรถยนต์ในแบบที่ทันสมัยและตรงไปตรงมา อย่าลืมกดติดตามช่อง JDM Auto Review เพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และการรีวิวจากผู้ที่มีประสบการณ์ในวงการนี้